สวัสดีค่ะ ก็จะมาสาธิตวิธีการปั๊มบน ชิ้นงานที่เรานี้ก็คือกล่อง ทำไว้ใส่ ตราประทับหัวทองเหลืองอันนี้ อันดับแรกก็คือ เราก็ยังไม่ต้องพับกล่องแต่เรารู้ว่าเราจะต้องพับกล่องไปในลักษณะแบบไหนเนาะ ก่อนพับเนี่ยเราก็กางไว้แล้วเราก็กำหนดพื้นที่ที่เราจะปั๊มลงไป ก็ตามนี้ ละลายในหม้อเรียบร้อยละ โอเคเราก็เทลงไป ตรงกลางเลย ตรงพื้นผิวที่ พื้นที่ที่เราต้องการที่จะปั๊ม ประทับตาประทับครั่งนะ โอเค อันนี้ขนาดสามเซนมันก็จะแบบว่า ใหญ่หน่อย เสร็จแล้ว เราก็ดึงเอา ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง อันนี้นี่เราก็ให้เวลาในการปั๊มหน่อยอ่ะโอเคอันนี้คือออกมาเสร็จแล้วแล้วเราก็เอามาประกอบให้เป็นกล่อง ประกอบเสร็จแล้ว ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ออกมาได้เป็นประมาณนี้ นะ ก็คือการทำตาประทับครั่ง แบบ ปั๊มลงบนพื้นผิวบนการ์ดบนซองบน บัตรเชิญหรือของชำร่วยอ่ะอันนี้ขวัญมีมีตัวอย่างมาให้อันนี้ขวัญแถมให้กับลูกค้าที่ทำโลโก้กับทางร้าน ก็จะเป็นพวงกุญแจแล้วขวัญก็ประทับครั่งลงบน บน นี้ให้ ก็จะอันนี้จะเป็นสีแดงจะไม่ค่อยสีแดงเข้มมันจะออกจะออกมุกๆแล้วก็เงาเงาหน่อย ตรงนี้มันอาจจะมองไม่เห็นชัดมากก็คือว่าอันเนี้ยก็คือบน วัสดุได้หลายอย่างเลยแม้กระทั่งจะเอามาทำเป็นพวงกุญแจก็ทำได้ ไม่มีปัญหาอันนี้แบบง่ายๆเลยแล้วก็ เราสามารถเพิ่ม ความเก๋ ความคลาสสิกให้กับ วัสดุต่างๆได้หลายๆรูปแบบเลยอย่างเช่นเราสามารถปั๊มลงบนสมุดหนังสือ สมุดแบบจดโน้ตของเราเองให้มันดูแบบแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราคือใครเห็นหยิบมาปุ๊บรู้ปั๊บเลยเห็นอันนี้ก็คือนี่ของเราแน่นอนเออนั่นแหละ โอเค วันนี้ก็สาธิตให้ดูกันเท่านี้ขอบคุณมากนะคะ